เจ้าจอมสมบูรณ์ในรัชกาลที่ 5 เจ้าจอมสมบูรณ์ในรัชกาลที่ 5 เป็นบาทบจาริกาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าจอมสมบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2420 ที่บ้านถนนสำเพ็ง จังหวัดพระนคร เป็นธิดาคนโตของซุ้ย มันประเสริฐ และบุญมา มันประเสริฐ บิดานั้นสืบสกุลมาจากหมื่นประเสริฐ หรือเจ้าสัวมัน นายอากรในรัชกาลที่ 3 นามสกุลนี้จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานว่ามันประเสริฐ เจ้าจอมสมบูรณ์มีพี่น้องร่วมมารดา 4 คน ร่วมบิดาอีก 4 คน ถึงแก่กรรมครั้งเยาว์เกือบทุกคน มีน้องชายที่มีชีวิตจนโตเพียงคนเดียวคือ ใหม่ มันประเสริฐ แต่ก็ถึงแก่กรรมไปก่อนเจ้าจอมสมบูรณ์ เมื่อเจ้าจอมสมบูรณ์อายุพอสมควร บิดาจึงส่งเข้าไปอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าจอม รับราชการใกล้ชิดพระยุคลบาทมาตลอดทั้งในพระบรมมหาราชวังและพระราชวังดุสิต กระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต เจ้าจอมสมบูรณ์จึงกราบถวายบังคมทูลลาออกมาพำนักที่บ้านเดิมที่สำเพ็ง แต่ยังคงเข้าเฝ้าพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรี ที่วังสวนสุนันทาโดยตลอด กระทั่งพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรี สิ้นพระชนม์ในปี พ.ศ. 2472 เจ้าจอมสมบูรณ์ได้ดูแลบิดา ซึ่งป่วยเป็นเส้นประสาทพิการเพราะตกภูเขา คราวตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไปประพาสเกาะช้าง จนบิดาถึงแก่กรรมขณะอายุ 67 ปี ใน พ.ศ. 2470 เจ้าจอมสมบูรณ์ยังได้สร้างและบริจาคสิ่งของให้แก่สถานที่ต่างๆ เช่น สร้างศาลาอุทิศให้เนย ศรุตานนท์ เมื่อปี พ.ศ. 2473 และสร้างกุฏิให้แด่บรรพบุรุษ เมื่อปี พ.ศ. 2486 ทั้งสองสร้างไว้ที่วัดนรนาถสุนทริการาม รับเป็นแม่งามวาดภาพพระธาตุหริภุญชัยในพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร บริจาคเงิน 120,000 บาท สร้างหอพักนิสิตหญิงให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บริจาคพระราชนิพนธ์เงาะป่า 100 เล่ม ให้ห้องสมุดเป็นวิทยาทาน เมื่อคราวทำบุญอายุครบ 6 รอบ เมื่อปี พ.ศ.
2492 เจ้าจอมสมบูรณ์มักพยายามแสวงหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอ เช่น เมื่อปี พ.ศ. 2499 ขณะอายุได้ 80 ปี ได้เดินทางโดยเครื่องบินไปเที่ยวยังประเทศญี่ปุ่น ฮ่องกง และมาเก๊า กับกสิณ บุญประเสริฐ บุตรบุญธรรม และครั้งหลังสุดก่อนอนิจกรรมได้เดินทางไปล่องแก่งที่จังหวัดเชียงใหม่กับคณะของคุรุสภา เจ้าจอมสมบูรณ์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้า เมื่อปี พ.ศ. 2500 ต่อมาในเดือนกันยายน พ.ศ. 2501 จึงเริ่มป่วยด้วยโรคเบาหวานกำเริบ และถึงแก่อนิจกรรมเมื่อเวลา 20:45 น.ของวันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2501 สิริอายุ 81 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 3 ตติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน